ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อัน คลิปนี้ผมจะพามาเบิ่งเรือนะครับเรือบ้านนาสำราญนี่ครับ
สู้สู้
ทีมงานเสือสีสมก็คืออบตครับ มื้ออื่น
ในหัวครับ
ผมจะลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งการแข่งเรือพายเรือเป็นประเพณี ประจำของตำบลต้นพึ่งครับ พี่น้องนี่ครับ ผู้ใดสนใจเบิ่งอยากติดตามก็เบิ่งได้ครับเด้อครับ นี่ครับแต่ว่าตัวที่ผมลงมื้อนี้ นี่ครับคือคลิปนี้มื้ออื่น ผมจะลงอีกคลิปหนึ่งนะพี่น้องเด้อนะครับ ตามไอ้นี่กดติดตามผมได้ครับพี่น้องเด้อนี่คือทีมงาน ทีมงานเรือเรือซื้อหยังเว่าเนี่ย
เลือกหน้าเทศนาขี้ครับ
โอ้เทพนาคีครับนี่ครับอืมเออหน้าบ้านหน้าสำราญครับ
บ้านนาสำราน
ก็แข่งอยู่ตำบลต้นพึ่งครับเออ
สู้สู้ บ้านโคกสามัคคี
บ้านหน้าสำราญก็สู่เต็มที่ครับ
สู้ๆครับ
เออก็แข่งอยู่บ้านโคกสามัคคีครับพี่น้องผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งเรือครับเรือ นี่ครับเรืออืมนะ นี่ครับเรือครับเด้อครับ
จะฝากจะฝากหาหาหาไอ้แม่กันหาแมวกัน
นี่ครับ
เออเออหายบางอย่างมึงบอกหายแมวกันเพราะว่าไอ้แมวแล้วมัน
เอออันนี้ เป็นเรือหน่อยครับเรือจักฝีพายเนี่ย ฮะ เรือจักฝีพายเนี่ย
ห้าพี่เดือนแล้วเนาะ
อบต เรือจักฝีพายเนี่ย
เรือเรือเรือเล็กครับรุ่นนี้ครับแต่แต่แต่สิบแปดเมตรกว่าเรือสิบฝีพายครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นจำกัดสิบปีนี้
เออเรือเล็ก โอ้ ว่าโอ้
ครับทุกปีเพิ่นจำกัดสามสิบขึ้น
โอ้สามสิบขึ้นอันนี้
แต่ปีนี้เพิ่นเอาสิบแต่กับสิบกับสิบเก้าเมตรพุ่นละผมวัดบางเสานี่ครับต่อแมว
โอ้ ครับครับโอ้ครับครับ
ครับครับครับ
อ่าก็สิบ
ครับแต่ปีนี้การเรือ
ฝีพายครับอบตเพิ่นว่าครับ
เรือเกือบสิบเก้าเมตรพุ่นละสิบแปดเมตรปลายผมวัดบางเสาก็ไม่ขึ้น
เออ อ๋อเอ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 อ
ครับเงาเด้
เออเงาเงาอยู่ครับสิบฝีพาย
ตามเรือเงาพุ่นแล้ว
สิบฝีพายก็ซ้ำเรือใหญ่หมดแล้วครับพี่น้องเอ้ยพุ่นนะครับอืม
ปลายราคาสิบสามเมตรนี่ละ
นี่ครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อย
ครับครับ
เบิ่งติดตามได้ครับเด้อพี่น้องนี่ครับ นี่ครับตกแต่ง นี่ครับเรือ เพื่อจะสร้างได้ลำหนึ่งได้พี่พี่น้อง ครับ ว่าแม่นธรรมดาครับตกแต่งครับท่าแลกเกอร์ให้เงางาม เพื่อให้ วิ่งไวครับในสายน้ำ นี่ครับ เออ เดี๋ยวไปน้ำไปเออ ครับครับ
ไปตามเต้า ไปเลย ผมได้จับเป็นว่าว่าเอาไว้ใช้ห้าประโยชน์
ครับ
ว่าห้ามให้จับไปหน้ามันมีคนน้ำเฮ้ยอภิชัย
อันนี้เป็นเรือครับนี่นะครับเรือครับ
เฮ้ยไอ้เพื่อนไอ้เพื่อน อภิชัยเจ้า
เอาพี่น้องเบิ่งครับ
พูดนับศูนย์เฮ้ย
พายครับ บ่ธรรมดานะพี่น้องเด้อพายเรือเมื่อยขนาดครับอืมผมก็เคย ร่วมงานปีหนึ่งครับ นี่ครับ เป็นประเพณีอีสานครับเพราะว่าทุก ภาคครับภาคเหนือก็มีครับภาคเหนือภาคใต้ครับ นี่ครับ ฝากติดตามนะครับเด้อพี่น้องเด้อครับมื้ออื่น ผมจะลงคลิปกะ ให้เบิ่งครับ วัดฝีมือฝีพายครับมื้ออื่นครับอืม ว่าถ่าย YouTube อยู่ <laughs> ว่า ลูกเรือนะครับอัน หัวหน้าเรือเพิ่นไปอันหอจะปูครับ ก็เลยเงียบๆจังหน่อยครับนี่ครับ ลง คลิปวิดีโอ YouTube ให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ สนับสนุนการท่องเที่ยวครับ พี่น้องครับ เป็นประเพณี ของคนไทยครับ การแข่งเรือยาวนะครับนี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเด้อพี่น้องเด้อครับ คลิปนี้ก็ที่นะครับเนาะมื้ออื่นดัง เบิ่งคลิปวิดีโอผมใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ